ทำไปสักพักหนึ่งอะแล้วคุณก็ล้มเลิกมันอะแสดงว่าเป้าหมายนั้นนะมันไม่ได้แข็งแรงจริงๆสำหรับคุณคุณไม่ได้อยากได้มันจริง
อืม พึงพอใจเราจะพึงพอใจคือเวลาตั้งเป้าหมายอะคือเราไปดูวันต่อวันเลยนะว่าในวันนี้เราต้องการที่จะ success อะไร
ๆอืม
แล้วเราทำมันเต็มที่ทำให้มันดีที่สุดแต่คำว่าดีที่สุดในที่นี้ค่ะคือดีจนกระทั่งได้ผลสำเร็จด้วยนะพี่จริงๆอ่ะพี่ปุ้มไม่ได้พูดประโยคนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเคยมี conversation กัน
ค่ะ
ระหว่างแบบคนที่แบบว่ามีความคิดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับคนที่ประสบความสำเร็จอะเวลาเขา action บางอย่างอะเวลาเขาเซตเป้าหมายในแต่ละวันเอาไว้อะเขาจะมี benchmark ที่แตกต่างกัน คนที่แบบว่าคนที่ทำแบบ ทำเฉยๆอะเขาจะเอาเวลาเป็นตัวกำหนดแต่พอคนที่เขาจะไปเจอเป้าหมายชีวิตหรือเขาจะประสบความสำเร็จอะค่ะเขาจะเอาแบบสิ่งที่เขาเซตเอาไว้ว่าเขาจะต้องทำให้เสร็จทำให้สำเร็จอะเป็นตัวกำหนด
อืม ผล งานเป็นตัวกำหนด ว่าถ้าวันเนี้ยยังทำได้งานตรงนี้ยังไม่เสร็จเขาก็จะยังไม่เลิก เขาทำไม่ได้กำหนดโดยเวลา
อืม อืม
อันนี้คือถ้าสมมติว่าเรากลับมาพูดถึงในเรื่องของ อันนี้ของระหว่างวันว่าการตั้งเป้าหมายระหว่างวันอะไรเงี้ย ถ้าจะทำเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเป็นระหว่างวันนะถ้าเรา ทำให้มันแบบมีความสำเร็จระหว่างวันอะ แค่เราหันกลับไปมองตัวเราเองอะว่าวันเนี้ยเราทำแบบ เราทำได้ดีจนเราตกใจเลยป่ะล่ะ
อืม
เรายังร้องเฮ้ยเลยป่ะถ้าเรายังไม่ร้องเฮ้ยอะตัวเราอะที่เราทำเองอะยังไม่เฮ้ยอะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีชีวิตอะ
อืม
มันต้องการการยอมรับ
อืม มันเป็นส่วนหนึ่งเนาะเขาเรียก
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งสิงโตนกยูง
ค่ะ
นกยูง จะหาคู่ก็แผ่หางซะจนแบบว่า show off โชว์พราวโชว์พราวใช่ว่าหางฉันน่ะสวยเบอร์เนี้ยแกว่าฉันจะแบบลีลาเบอร์ไหนต้องการจะมามีต้องการจะมาสืบพันธุ์กันหน่อยไหม <laughs> แกดู แกดูหางฉันก่อน หางฉันยังเบอร์นี้เลยใช่คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับแบบ
สืบพันธุ์กัน
มนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์อ่ะเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอ่ะเพราะว่ามันต้องการ การอยู่รวมกลุ่ม มันต้องการอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อยู่รวมกลุ่ม การอยู่รวมกลุ่มแล้วจะทำยังไงให้อยู่รวมกลุ่มแล้วเรามีศักยภาพเราดูดีเรานู่นเนี่ยก็ต้องเป็นหัวหน้ากลุ่ม ถูกไหมพออยู่รวมกลุ่มกันแล้วฉันก็อยากที่จะแบบ
อืม
ดูว่า ดีกว่าคนอื่นอ่ะฉันก็ต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มสมัยก่อนก็คืออย่างเช่นอาจจะคนนี้ล่าสัตว์เก่ง ก็จะได้เป็นหัวหน้า
ค่ะ
ถูกไหมล่าสัตว์เก่งกลับมานี่ลากช้างมาเป็นตัวอะไรเงี้ย กลับมาในหมู่บ้านคนนี้ก็จะได้รับการยอมรับว่าเขาอ่ะเก่งเขาเป็นหัวหน้าได้เพราะว่าเขาหาอาหารได้เขาเก่งในการล่าอะไรนู่นนี่นั่น
อืม อืม
พอพัฒนาไปสักพักหนึ่งก็คือ การทำสงครามอย่างเงี้ยเพื่อที่จะขยายอาณาจักร ถ้าเขาเป็นแม่ทัพที่มีความเก่งในการรบอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเขาก็จะได้มาเป็นหัวหน้าเขาจะมาแม่ทัพนายกองอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการขยายอาณาเขตและการ
ค่ะ
มีชีวิตอยู่
อืม
การที่สามารถให้มีชีวิตอยู่ได้ เหมือนกันแต่สมัยเนี้ย สังคมมันไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันไม่ต้องมานั่งมาเป็นแบบ ออกไปขี่ช้างรบกันแล้วไงเพราะฉะนั้นส่วนที่รบก็รบกันไปส่วนที่อยู่ ก็มีมาตรฐานใหม่ อย่างเช่นเหมือนออกไปอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าถ้าสมมติคุณเป็น สมมติคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะหน้าตาดีรูปร่างดีรูปร่างดีนะคะ
อืม
ดูแล้วสมส่วน แล้วก็ดู healthy ทำงานดี มีเงินเดือนดี ผู้หญิงหลายคนก็ต้องหมายปองเพราะนี่มันคือมาตรฐานของ การมีชีวิตอยู่รอดได้
อืม
มันเป็น sign of
ค่ะ
มันจะสามารถมองแล้วดูว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาสามารถเป็นครอบครัวได้เขาพาชีวิตเรารอดแน่นอน เพราะว่าดูเขา
อืม
รูปร่างดี หน้าตาดีหน้าตาก็ปานกลางก็ได้ไม่เป็นไรแต่หน้าที่การงานดีดูแล้วนู่นนี่นั่นผู้หญิงก็ยังแค่หมายปองเพราะอะไรมันเป็นสัญลักษณ์ของความ มั่นคง
อืมค่ะ ค่ะ อืม
หลายๆคนที่มองกันภายนอกอ่ะเอ้ยดูตรงนี้ดูมั่นคงแล้วทำไมอยู่ลองเข้าไปรู้จักกันแล้วอยู่กันสักพักแล้วทำไมมันกลายเป็นความไม่มั่นคงแล้วล่ะ เพราะว่าเราอาจจะไปรู้จักมุมอื่นของเขาที่ไม่ได้มีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แยกกันไป
อีกหนึ่งเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนนะอย่างมนุษย์ของเราณตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาตรฐานของการตัดสินเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมัยก่อนอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแบบ มีไร่มีนาเยอะๆ ใช่ไหมมี
อืมค่ะ
ควายเยอะ
ค่ะ
ๆมีบ้านอยู่แค่เนี้ยโอเคหรูสุดละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันก็ต้องมีบ้านหลังใหญ่มีโรงงานมีโรงสีเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วมาตรฐานของการตัดสินอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆและอย่างที่เราบอกอ่ะเมื่อกี้แต่ถ้าเราต้องวิ่งหาความสุขโดยการที่จะเอาสิ่งนี้เอาสังคมมาวัดมาตรฐานตัวเราเองอ่ะเมื่อไหร่จะพบกับความสุขเมื่อไหร่จะพบกับความสำเร็จ
อืม อืม ค่ะ
คุณไม่มีทางสำเร็จหรอกเพราะว่า คุณเอาความสำเร็จของคุณอะ ไปให้สังคมวัดแล้วอะ แล้วคุณจะตามเจอได้ไงอะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยอะขับโตโยต้าออกมาเมื่อกี้อะความสุขยังเต็มเปี่ยมอยู่เลยอะ
ค่ะ <chuckles>
จอดผิดที่แค่เนี้ยความสุขหายไปเลย
<chuckles> มาพารากอนเท่านั้นแหละ
มาพารากอนปุ๊บก็บอกไปข้างหลังเลย
หายวับ <chuckles> เออ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะ
ถ้าเรากลับไปเรา ปิดเรื่องของการ เอาสังคมมาเป็น มาตรฐานวัด
ค่ะ
สมมติเราเอาตัวเราเป็นมาตรฐานวัดแล้วเราจะต้องรู้ดิแล้วเราจะต้องทำยังไงกับมาตรฐานกับเป้าหมายของเรา หนึ่ง
ค่ะ
อย่างก็คือการตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำมันไปเพื่ออะไร เพราะทำไมเราต้องรู้ทำไมเราต้องรู้ว่าเราจะทำมันเพื่ออะไร
ค่ะ
ในเมื่อเราจะทำไปเพื่อเพราะเราในเมื่อเราถึงแล้วเราถึงจะรู้ว่าตรงเนี้ยเราถึงจุดสำเร็จของเราแล้วนะ
อืม ค่ะ
นี่คือ มาตรฐานวัดของเราว่า สมมติว่าเราทำไป เพื่อครอบครัวเราเราต้องการเพื่อจะส่งลูกเรียนให้จบ
ค่ะ
มาตรฐานของคุณที่วัดอ่ะพอลูกเรียนจบแล้วคุณส่งเขาเรียนได้นั่นหมายถึงว่าคุณถึงเป้าหมายของคุณแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือทำไมคุณถึงต้องตั้งเป้าหมายเพราะว่ามันจะเป็นตัววัดแต่คุณต้องตั้งเกณฑ์ของคุณเองไม่ใช่ให้สังคมมาตัดสินความสำเร็จหรือไม่สำเร็จของคุณ
อื
คุณจะทำมันไปเพื่ออะไร
ม ค่ะ
แล้วเพื่อที่จะให้ได้มาเพื่อสิ่งนี้คุณจะยอมแลกกับอะไร หนึ่งไม่ใช่ว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าจะทำสิ่งนี้สมมติว่า ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะเราอยากจะสร้างบ้านให้แม่ สักหลังหนึ่งเพื่อพ่อแม่จะได้อยู่สบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราถามบอกว่าการตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยมันตั้งได้ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่าเราจะยอมแลกกับเป้าหมายนี้ด้วยอะไร
อืม
ว่าฉันจะยอมแลกกับการทำงาน10 ปี ฉันจะทำงานแบบ หนักเอาเบาสู้เลยฉันจะแบบทำทุกอย่างเลยอะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรายได้หรือแลกมากับ ความสำเร็จที่จะทำให้บ้านหลังนี้มันขึ้นเป็นหลังเป็นอะไรได้อย่างเงี้ย ฉันจะแลกกับมันมาด้วยสิ่งนั้น แต่ไม่ใช่แบบ พอมานั่งตั้งเป้าหมายเสร็จ มโน ว่า น่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ทำไปสัก ปีหนึ่ง รู้สึกว่า มันไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันก็ทำไมชีวิตมันยากขนาดนี้นู่นนี่นั่นนั่นแสดงว่าแล้วคุณก็ล้มเลิกนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยากได้มันจริงๆ
อืม อืม อืม
คุณไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำเพื่อชีวิตอ่ะไม่ได้ถ้าเกิดคุณทำยอมแลกด้วย ที่สุดของชีวิตของคุณอ่ะ ยังไงคุณก็ได้มา
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้เวลาที่คุณทำไปสักพักหนึ่งอะแล้วคุณก็ล้มเลิกมันอะแสดงว่าเป้าหมายนั้นนะมันไม่ได้แข็งแรงจริงๆสำหรับคุณคุณไม่ได้อยากได้มันจริง
อืมค่ะ เป็นไปได้ไหมพี่ปุ้ม ว่าบางทีอะคนที่ล้มเลิกเป้าหมายอะไรง่ายๆ
ๆค่ะ
นอกจากแบบfactor เรื่องแบบเขาเรียกว่ามีเหตุผลไม่มากพอ อันนี้เมื่อกี้มันเผอิญมันแวบขึ้นมาในหัวเนาะมีความเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนั้นน่ะเขา รักไม่เป็นด้วยซ้ำเมื่อกี้พอพี่ปุ้มพูดคำว่าสร้างบ้านให้พ่อแม่ใช่ปะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง คนที่เป็นแม่ที่จะแบบส่งเสียให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆหรือที่ที่ดีๆสำหรับเขาอะคือมันใช้ความรักเบอร์ใหญ่นะเอาจริง
ค่ะ อืมถามว่าเป็นความรักเบอร์ใหญ่ไหมจริงๆอ่ะความรักอันเนี้ย มันเป็นเบอร์ถามว่ามันเบอร์ใหญ่ฟังแล้วก็เหมือนกับ จริงๆฟังแล้วอ่ะมันก็เหมือนดูดีนะเหมือนทำเพื่อลูกอ่ะแต่จริงๆอ่ะทุกคนทำเพื่อตัวเองทั้งหมดรู้ป่ะ บางคนก็รักตัวเองเบอร์ใหญ่บางคนก็รักตัวเองเบอร์เล็ก บางคนไม่รักตัวเองเลยบางคนรักตัวเองเหมือนกันแต่รักแบบผิดๆรักตัวเองรักแบบผิด
ค่ะยังไงอะ
แล้วยังไงโอเค สมมติว่าอ่ะคุณเคยได้ยินที่หลายๆคนชอบพูดบอกว่าเวลาที่เรามีแฟนแล้วแฟนไม่ดีกับเราแต่เรายังไปดีกับเขาหรือว่าเรายังต้องแบบไปทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขา หักหลังเราหรือว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา ก่อนอื่นเราต้องรักตัวเองก่อนนะจำได้ปะมันจะมีหลายๆคนที่ชอบพูดอย่างเงี้ยเราต้องรักตัวเราเอง เราต้องรักตัวเราเองให้เป็นก่อนที่เราจะไปทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไม่ว่าเราจะวิ่งตามหรือเราจะกระทำการใดๆก็แล้วแต่ กับ ผู้ชายคนนั้นต่อให้เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราหรือต่อให้เขาแบบทวีตเราไม่ดีเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา แล้วเรายังจะไปหลงรักเขาอยู่หรอทำไมเราไม่รักตัวเราเองก่อนจริงๆทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับรักเขาหรอกมันเกี่ยวกับเรารักตัวเราเอง เพราะมีสิ่งเดียวเลยเราคิดว่าถ้าเราไม่มีเขาเราจะไม่มีความสุข
อื
แล้วจริงๆแล้วเราทำเพื่อเขาหรือทำเพื่อตัวเรา
ม ทำเพื่อตัวเรา
ก็ใช่ไง
อืม
เพราะเราคิดว่าบุคลิกแบบนี้วิธีการ ทุกๆองค์รวมของคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เราก็ยอมทุกสิ่งอย่างยอมให้เขาแบบเอาเปรียบยอมให้เขาหักหลังยอมให้เขานู่นนี่นั่น เป็นเพราะเราไม่รักตัวเราหรอไม่ใช่เราไม่ได้รักมันหรอกเรารักเราเพราะเรารู้สึกดีที่อยู่กับเขาแต่ถ้าวันหนึ่งคนคนนี้ ต่อให้ทำดีที่สุดของเขาของผู้ชายคนนี้นะแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราฟินหรือ เรามีความสุขที่อยู่กับเขาเลยต่อให้เขาดีให้ตาย เราก็ไม่อยู่
อืมค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฟิน แต่ต่อให้เขาเป็นคนไม่ดีแต่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
มีความสุขที่จะอยู่ เราก็อยู่เพราะเราไม่ได้สนใจว่ามันจะทำอะไร เราสนใจว่าเรารู้สึกยังไง ถ้าเราไม่ได้อยู่กับมันแล้วเราเหมือนเราจะตายฉันไม่ไปดีกว่าจริงๆจะเกี่ยวกับเขาไหมไม่เกี่ยวเพราะตัวเองอะทำเพื่อตัวเอง
อืม
เนี่ยคือการรักตัวเองที่ผิด
อืม ทีหลังบอกว่าชอบคนชั่วก็บอกดิเป็นได้เหมือนกัน
พอคนเขาที่ดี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 เธอดีเกินไปเราเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวหรอกคือแค่ฉันไม่ได้ฟินกับเธออะ ต่อให้คนคนนั้นไม่ดีอะแต่ฉันมีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันอบอุ่นที่อยู่กับเขาอะฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันมั่นคงที่อยู่กับเขาอะ
<laughs>
ก็อยู่ทนอยู่จริงๆเพราะว่าสงสารตัวเองถ้าเราเลิกกันแล้วใครทุกข์มันหรือเรา
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้อยากให้ตัวเราทุกข์เราเลยทนไง
อ่า
ถ้าเราเลิกกันแล้วมันทุกข์มีใครทนเพื่อมันไหมไม่มี
อืม <laughs> เอออันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นการรักตัวเองแหละแต่ว่าเป็นการรักตัวเองแบบที่ผิด
ที่ผิด
เนาะ
ใช่
อืมอืม
เป็นการรักตัวเองแบบที่ผิดคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่ควรที่จะทนเพราะดูแล้วมันไม่มีอนาคตก็กลับมา
อืม
พัฒนาตัวเองใหม่ หรือว่า ทำวิธีอื่นที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแต่ถ้าจะเป็นดันทุรังกับคนแบบเนี้ยคุณกลายเป็นคนที่รักตัวเองแบบผิดๆแต่ทุกคนเชื่อเหอะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำเพื่อตัวคุณเองทั้งหมดแม้แต่ว่าการทำอะไรเพื่อพ่อแม่ก็เพื่อตัวเองเหมือนกัน
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำแบบนั้น
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะใช่เออ
เรามีความสุขที่จะทำแบบนั้นเราก็ทำเพื่อที่จะสนองความสุขของเราแต่ถ้าเราไม่ได้มีความสุขที่จะทำแบบนั้นเราก็ไม่ทำ
ใช่
ใช่
อืม อืมอืม
มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นการรักตัวเองนั่นแหละไม่ได้รักใครหรอก
อืม พอฟังมาถึงตรงนี้มันดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เรา ด้วยความเป็นสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
เราก็อยากได้ significant หรือว่าอยากได้การเป็นที่ยอมรับเพราะว่าการที่ยอมรับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ
ค่ะ
survive หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่มีชีวิตรอดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้ง
คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้
อา คราวนี้การที่จะมี significant หรือว่าการมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันมีได้ทางด้านบวกคือสร้างให้เป็นเชิงบวกที่พี่ปุ้มบอกว่ามันก็รักตัวเองทั้งนั้นแหละเพียงแค่ว่ารักเป็นหรือเปล่า
อืม อืม
กับเชิงบวกเนาะกับอีกแบบหนึ่งคือเชิงลบเชิงบวกก็คือแบบยอมให้คนอื่นมาทำร้ายเราเพื่อที่ว่าแบบเราจะได้อยู่ตรงนั้นได้กับอีกแบบหนึ่งก็คือพัฒนาตัวเองสิให้ตัวเองแบบ
อืม มีคุณค่าเราจะอยู่แบบว่าเรามีคุณค่าหรือเราจะอยู่เพราะว่าเราทนได้ก็
พัฒนา เป็น
เลือกเอา
ก่อนจบ chapter นี้เรามาสรุปบทเรียนสำคัญๆกันนะคะ ในทุกๆเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม เราเองต้องมีเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่ในนั้นเสมอ หากเป้าหมายของเราเป็นไปเพื่อการที่จะได้เป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น นั่นจะไม่ใช่เป้าหมายที่จะทำให้เราค้นพบตนเองได้ สุดท้ายค่ะ การตั้งเป้าหมายแบบนั้น เราก็จะเห็นตัวเองอะค่ะ ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามการยอมรับของผู้อื่น คราวนี้แล้วเราสามารถจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้เราอะค่ะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เราสามารถเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่เราทำในปัจจุบันค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้ได้ให้คุณค่าอะไรกับเราบ้าง เราสามารถทำอะไร และเราสามารถทำอย่างไรได้อีก เพื่อให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นจากสิ่งที่เราทำเชื่อว่าบทเรียนนี้จะสามารถทำให้เพื่อนๆค่ะ ได้กลับไปเจอตนเอง กลับไปรักตนเองอีกครั้งหนึ่ง จากการที่เราได้สร้างผลงานและทำผลงานในสิ่งที่เราทำอย่างยอดเยี่ยมนะคะ เอาในระดับที่แม้กระทั่งตัวเองยังว้าว ยังเฮ้ยเราทำได้ขนาดนี้ได้หรอ กับสิ่งที่เราทำที่อยู่ตรงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกครั้งในบทที่3นะคะว่าเราสามารถทำให้เป้าหมายที่เราคิดเอาไว้ที่เราจินตนาการเอาไว้อะค่ะ จะทำให้ออกมาเป็นรูปธรรม เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ